สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นักเรียนของคุณครูเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ทุกคนสบายดีกันไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมกันต่อ เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกัน พร้อมที่จะเรียนกับคุณครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราเริ่มมาเรียนกันเลยดีกว่านะคะ การใช้ทรัพยากรในชีวิตประจำวัน เราแบ่งหัวข้อได้ดังนี้นะคะนักเรียน อันแรกก็คือความหมายของทรัพยากร ก็หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือว่าสิ่งที่มนุษย์เราเนี่ยสร้างขึ้นมา จะเห็นว่ามีประโยชน์กับมนุษย์แล้วก็ธรรมชาติด้วยกันนะคะ อีกหัวข้อหนึ่งคือความสำคัญของทรัพยากร สมัยโบราณเนี่ย คนโบราณโบราณเก่าแก่เลยเนี่ย อยู่กับธรรมชาติมีความผูกพันกับธรรมชาติกันมาตลอด ส่วนใหญ่จะอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำ เพราะต้องใช้ในการเพาะปลูกหรือว่าการเดินทางไปมาหาสู่กัน จะเห็นว่ามีความสำคัญกันมากเลยผูกพันกันมากในเรื่องของธรรมชาติกับมนุษย์และก็สัตว์ อีกหัวข้อหนึ่งคือทรัพยากรที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เดี๋ยวเรามาดูว่าทรัพยากรที่ใช้ในชีวิตประจำวันนั้นมีอะไรบ้าง หัวข้อสุดท้ายก็คือ การใช้ทรัพยากรอย่างไร ให้ประหยัดและมีความคุ้มค่ามาก เราจะใช้ยังไงอะคะนักเรียน ให้คุ้มค่าแล้วก็ประหยัด แล้วก็อยู่กับเราได้นาน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นักเรียนดูในภาพนะคะ แม่น้ำมีความสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์เรา เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยใช้ดื่มใช้กิน ใช้ในการทำความสะอาดต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ใช้ในด้านการเกษตรกรรม ด้านอุตสาหกรรมต่างๆ และก็เป็นแหล่งที่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ เราจะได้อาหารจากสัตว์น้ำต่างๆ ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะนั้นยังจะเป็นที่สัญจรไปมาของเราอีกด้วย ฉะนั้นแม่น้ำจึงมีความสำคัญ เราจึงต้องช่วยกันรักษาให้มันสะอาด ไม่ทิ้งขยะลงไป หรือไม่ปล่อยน้ำเสียไปให้น้ำนั้นสกปรก ทำให้สิ่งมีชีวิตไม่สามารถอยู่ได้ และเราก็ไม่สามารถที่จะมีน้ำที่สะอาดใช้ได้นะคะ นักเรียนคะภาพต่อไปคืออะไรคะ ทรัพยากรป่าไม้ นักเรียนคะคุณครูพูดเสมอเลยว่า ป่าไม้นั้นมีความสำคัญต่อ การดำรงชีวิตของมนุษย์ของสัตว์เป็นอย่างมากเลย เพราะว่า ป่าไม้เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร แหล่งก่อกำเนิดของน้ำ ทำให้เกิดฝนตกตามฤดูกาล ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าด้วย และก็เป็นแหล่งอาหาร ป่านะคะ เป็นทรัพยากรที่มนุษย์เราเนี่ยชอบทำลายมากเลย ทำลายยังไง แอบตัดต้นไม้ไปขาย เอาไม้มีค่าไปขาย ตัดไปสร้างบ้านเรือน เมื่อตัดมากๆเข้าเนี่ยต้นไม้ถูกทำลายไปก็จะทำให้เกิดความแห้งแล้งเพราะว่าต้นไม้เนี่ยจะคอยดูดซึมน้ำเวลาฝนตก ทำให้เรามีความรู้สึกว่าอากาศดีชุ่มฉ่ำสดชื่นนี่สังเกตเวลานักเรียนไปเที่ยวในป่านักเรียนจะมีความรู้สึกว่าเรา สดชื่นหายใจสะดวกแต่ทุกวันนี้นักเรียนจะเห็นว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นแหละ ภูเขาที่มีต้นไม้ก็เริ่มจะถูกทำลายไปทำให้ต้นไม้นั้นไม่เหลือแล้ว มองไปก็เห็นแต่ความแห้งแล้งใช่ไหมคะนักเรียนสังเกตหรือเปล่าเวลานักเรียนไปต่างจังหวัดเจอภูเขา หาความชุ่มฉ่ำไม่ค่อยได้แล้วเพราะต้นไม้ทำไมคะถูกทำลายไปเยอะเพราะนั้นทรัพยากรป่าไม้จึงมีความสำคัญมากเพราะว่าเป็นแหล่งของต้นน้ำลำธารให้กับเรานะคะ นักเรียนคะ นักเรียนเห็นในภาพอะไรคะ ภูเขาใช่ไหมลูก ภูเขาเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติเหมือนกันนะคะที่มีความสำคัญ นักเรียนจะเห็นว่าเวลานักเรียนไปต่างจังหวัดเนี่ย นักเรียนจะเห็นมีภูเขาสูงๆเวลาเราแล่นรถไปเที่ยวชลบุรีก็เห็นกาญจนบุรีหรือสระบุรีราชบุรี นักเรียนก็จะเห็นใช่ไหมคะบุรีหมดเลยเนี่ยจะเห็นภูเขาสูงๆ ไม่เพียงว่าจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้ก็ยังมีสัตว์ป่ามีแร่ธาตุต่างๆและนักเรียนรู้ไหมคะว่าภูเขาก็เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำลำธารต่างๆแม่น้ำเจ้าพระยาของเราเนี่ยเป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศไทย ก็มีต้นกำเนิดมาจากภูเขาด้วยเช่นกันนะคะ นอกจากนั้นยังเป็นแนวพรมแดนธรรมชาติที่กั้น ระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน คือป้องกันข้าศึกรอบบ้านให้เราได้ด้วยเหมือนกันนะคะตรงนี้เพราะนั้นก็มีความสำคัญด้วยเหมือนกันค่ะ ต่อไป ทรัพยากรต่อไปนะคะทะเล ทะเลก็เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญเช่นกันนะคะเพราะว่าเป็นแหล่งสัตว์น้ำสัตว์ทะเลที่เรารับประทานกันอยู่ในทุกวันนี้ กุ้งหอยปูปลาทั้งหลายเนี่ยเป็นอาหารที่นักเรียนชอบไหมคะ ชอบ คุณครูก็ชอบค่ะ <laughs> คุณครูก็ชอบอาหารทะเลนะคะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ทรัพยากรที่เป็นอาหาร แล้วก็เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงทะเลเนี่ย ถามว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยชอบไหม ชอบ นักเรียนชอบมาก เพราะส่วนใหญ่ที่ถามไปไหนมา นักเรียนจะบอกว่านักเรียนไปเที่ยวทะเล เพราะอะไร เพราะทะเลนั้นเมื่อนักเรียนไปแล้วนักเรียนได้ทำไมคะ เล่นน้ำทะเล สนุก นอกจากนั้นเนี่ยทะเลก็ยังเป็น อะไรอะเวลาเราไป ขนส่งสินค้าทางเรือเนี่ยเราก็จะเดินทางทางทะเล ขนส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ส่งสินค้าออกยังประเทศต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็มีความสำคัญอีกเช่นกันค่ะ สัตว์ป่าก็เช่นกันนะคะนักเรียน เป็นทรัพยากรที่อยู่คู่กับป่ามา ทำให้ป่านั้นสวยงาม บางชนิดก็เป็นอาหาร บางชนิดก็ช่วยให้เราดูแล้วพักผ่อนหย่อนใจ เช่นกวาง นก ลิง ชะนี หรือว่านกยูง นักเรียนเคยเห็นนกยูงแผ่ลำแพนไหมคะ เวลากางปีกออกจะสวยงามมากเลย เพราะนั้นเนี่ยสัตว์ป่าก็เป็นทรัพยากรอีกอย่างหนึ่งที่อยู่เคียงคู่ป่าของเรา ให้สวยงาม ดังนั้นเนี่ย จึงเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่เราต้องอนุรักษ์เอาไว้เหมือนกัน นักเรียนจะเห็นว่าบางทีเนี่ยเราจะมีสัตว์ป่าสงวนเอาไว้ เพราะสัตว์บางชนิดเนี่ยถูกคนล่าซะจนจะสูญพันธุ์หมดแล้ว เราเลยต้องอนุรักษ์เพื่อรักษาให้มันอยู่คู่กับป่า ทำให้ป่าเราเนี่ย ระบบนิเวศเนี่ยสัตว์นี่ช่วยในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะ ตรงนี้เราเลยต้อง อนุรักษ์เอาไว้เพื่อให้มันอยู่คู่กับป่า ป่าก็จะได้อุดมสมบูรณ์ต่อไป เอาละค่ะนักเรียนคะ นักเรียนเรียนเรื่องทรัพยากรไปแล้วเนี่ย ตอนนี้พอจะเข้าใจบ้างไหมคะ เข้าใจบ้างไหมลูก ค่ะ นักเรียนบางคนบอกเข้าใจ เก่งมากเลยค่ะ คราวนี้นักเรียนมาดูทรัพยากรที่เราใช้ในชีวิตประจำวันกัน ในแต่ละวันนั้นเราใช้อะไรบ้าง ทรัพยากรที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ที่นักเรียนใช้อยู่ทุกวันทุกวัน นักเรียนทราบไหมคะว่ามีกี่ประเภท มีสองประเภทลูก เราแบ่งได้สองประเภท ได้แก่ทรัพยากรส่วนตัว กับทรัพยากรที่เป็นส่วนรวม นักเรียนมาดูก่อนว่าทรัพยากรที่เป็นส่วนตัวนั้นคืออะไร ทรัพยากรส่วนตัวก็คือสิ่งที่นักเรียนเป็นเจ้าของเอง และก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆกับตัวของเราเอง นักเรียนดูภาพ ดินสอก็เป็นของนักเรียนเอง อุปกรณ์การเรียนทั้งหลาย อันนี้นักเรียนเป็นเจ้าของใช่ไหมคะ เวลานักเรียนมาเรียนหนังสือนักเรียนก็จะมีอุปกรณ์การเรียน ต่อไปสมุดหนังสือ หรือว่ากระติกน้ำ กระติกน้ำก็เป็นส่วนตัว หนังสือหรือแบบฝึกหัดที่เป็นสมุดก็เป็นส่วนตัวของนักเรียน นักเรียนเห็นไหมคะเวลานักเรียนมาเรียนในห้องเรียนเนี่ยจะมีชื่อของนักเรียนเนี่ยอยู่ในหนังสือของตัวเองอันนั้นเป็นของนักเรียนนักเรียนเป็นเจ้าของคนอื่นมาเป็นเจ้าของไม่ได้มาใช้ของนักเรียนไม่ได้ กระติกน้ำก็เหมือนกันคนอื่นจะมาใช้ปนของหนูไม่ได้นะคะเพราะหนูเป็นเจ้าของเอง จะมีชื่อของหนูติดไว้ แปรงสีฟันอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย นักเรียนต้องใช้ของนักเรียนเองนะคะปนกับคนอื่นไม่ได้เลยอันนี้เชื้อโรคจะ ทำไมคะอาจจะมาติดเราก็ได้เพราะอันนี้เป็นของส่วนตัวนะคะจะมาปนกับคนอื่นไม่ได้เด็ดขาดผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวก็เป็น ทรัพยากรส่วนหนึ่งที่เป็นของนักเรียนเองของใครของมันนะคะเวลาใช้เราจะไม่ปนกันไม่เอาของคนอื่นมาใช้ รองเท้าถุงเท้าก็เป็นของนักเรียนเองเช่นกัน นักเรียนมาโรงเรียนนักเรียนมีรองเท้าของนักเรียนเองถุงเท้าเอง เราจะไม่ปนของคนอื่นไม่เอาของคนอื่นมาสวมใส่ หรือกระทั่งสุดท้ายคือแว่นตาแว่นตาก็เป็นอุปกรณ์ที่นักเรียนใช้เวลานักเรียนสายตานักเรียนอาจจะสั้นหรือยาวมองไม่ค่อยเห็นอันนี้ก็เป็นทรัพยากรส่วนตัวของนักเรียน นักเรียนต้องใช้ของตัวเองไปใช้ของคนอื่นได้ไหมลูกไม่ได้เพราะว่าสายตาแต่ละคนเหมือนกันไหมเท่ากันไหม ไม่เท่าที่ครูยกตัวอย่างมานี้คือทรัพยากรที่เป็นส่วนตัวนะลูกนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูกันว่าทรัพยากรส่วนรวมนั้น มีอะไรกันบ้างนะคะมาดูเลยค่ะ นักเรียนคะในภาพคือ เครื่องเล่นในสวนสาธารณะนะคะ เวลานักเรียนไป ออกกำลังกายหรือไปเที่ยวสวนสาธารณะเนี่ยนักเรียนจะเห็นมีเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆเล่นใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ย เป็นเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆที่เป็นของส่วนรวมใครมาใครจะเล่นอะไรก็ได้ไม่มีใครว่า เด็กๆทุกคนมีสิทธิ์เล่นได้ทุกคนนะคะเพราะไม่ใช่ของส่วนตัวของใครอันนี้คือ ของส่วนรวมนะคะ ต่อไปคือห้องสมุดนะคะ นักเรียนดูในภาพเป็นห้องสมุดทั่วไป ห้องสมุดของประชาชน ตามต่างจังหวัดเขาก็มีนะคะว่าห้องสมุดประชาชนสำหรับบริการให้กับประชาชนได้เข้าไปอ่านหนังสือหรือว่าข่าวสารต่างๆก็จะมีหนังสือพิมพ์ มีอะไรต่ออะไรวางไว้ให้เราอ่านเยอะแยะรวมทั้งหนังสือด้วย หรือ ห้องสมุดหรือพิพิธภัณฑ์ตรงเขตทุ่งครุที่นักเรียนเคยไปมา เวลาวันหยุดนักเรียนก็สามารถที่จะเข้าไปค้นคว้าหาความรู้จากตรงนั้นได้ ไม่มีใครห้ามนะคะ เพราะว่าตรงนี้คือของส่วนรวม ใครจะเข้าก็เข้าได้ เข้าไปอ่านตามกำหนดเวลาที่เขากำหนดว่าเข้าได้กี่โมง แล้วก็หมดเวลาช่วงกี่โมง นักเรียนก็เข้าออกตามเวลาของเขา แต่ถามว่าเสียเงินเข้าไหม ไม่เสียนะคะ เพราะนี่คือสิ่งที่เป็นของส่วนรวม นักเรียนคะ นักเรียนดูในภาพ ในภาพก็คืออะไรคะ แม่น้ำ นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมคะว่ามีบ้านคนอยู่ริมน้ำกัน เห็นไหมคะ คนที่อยู่ริมน้ำเนี่ย เขาจะใช้น้ำจากแม่น้ำในการอุปโภคบริโภค ในการใช้ซักล้างสิ่งต่างๆ ทุกคนที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ยมีสิทธิ์ใช้ได้หมดทุกคน เพราะแม่น้ำนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ทุกอย่างเป็นของส่วนรวม เพราะนั้นทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมด ที่จะใช้น้ำในแม่น้ำนี้ ไม่ว่าจะสัญจรไปไหน หรือว่าจะกินจะใช้ต่างๆเนี่ยได้หมดเลย ไม่มีใครมาเป็นเจ้าของ จะมาห้ามว่าไม่ใช้ไม่ได้นะคะ ตรงนี้ทุกคนมีสิทธิ์หมดเลยค่ะ สะพานลอย เด็กๆเห็นสะพานลอยไหมคะ เห็นแล้ว ไหนใครไม่เคยเห็นสะพานลอยบ้าง ไหนใครเคยข้ามถนน โดยใช้สะพานลอยบ้าง ยกมือสิคะ โอ้ เยอะเลยอ่ะ ใช่ค่ะ นักเรียนคะ สะพานลอยเนี่ย เป็นของส่วนรวม เอาไว้ใช้สำหรับข้ามถนน เพื่ออะไร เพื่อให้เรานั้นปลอดภัยจาก อันตรายในเรื่องของรถ ถ้าเราไม่ข้ามสะพานลอย ถ้ามีรถเยอะๆเนี่ยเราอาจจะ ทำไมคะ ข้ามข้างล่าง รถอาจจะชนเราได้ อาจจะถึงกับชีวิตเลยนะ แต่ถ้าเรามีสะพานลอยเนี่ยจะช่วยเซฟตัวเราเองได้เยอะ ถ้าให้เราเนี่ยปลอดภัยที่สุดข้ามสะพานลอยค่ะ เพราะว่าถ้านักเรียนข้ามข้างล่างเนี่ย แม้กระทั่งไฟแดง หรือว่า ทางม้าลายเนี่ย ก็ไม่ปลอดภัยเท่าที่ควรนะ เพราะรถบางคันนะขับเร็วมากเลย อาจจะเบรกไม่ทันขณะที่เราข้าม เราอาจจะเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นสะพานลอยก็เป็นทรัพยากรอีกส่วนหนึ่งที่เป็นของส่วนรวม ถามว่ามีใครเป็นเจ้าของไหม หน้าบ้านที่ มีสะพานลอยอยู่ด้านหน้าบ้านนั้นเป็นเจ้าของหรือเปล่า เปล่า อันนี้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้ได้หมดทุกคน ไม่มีใครห้ามนะคะ อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัย เด็กๆอย่าลืมใช้สะพานลอยนะคะ การใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด นักเรียนมาช่วยคุณครูคิดหน่อยสิคะว่า เราจะใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดได้ยังไง เพราะว่าสิ่งต่างๆเนี่ยที่เราใช้ไปเนี่ย นักเรียนคะมันมีวันหมดไปไหม มีไหมคะ อย่างแก๊สธรรมชาติเนี่ย น้ำมันเนี่ย นักเรียนว่ามีวันที่จะหมดไปไหม มี เพราะฉะนั้นทำยังไงอ่ะ จะให้เราเนี่ย ใช้แล้วให้มันอยู่กับเราไปนานๆ ให้หมดช้าที่สุด หรือให้เราเพิ่มเติมขึ้นมาทดแทน จากที่หมดไปก็ทดแทนให้เพิ่มขึ้นมา ทำยังไงดีเอ่ย งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะทำยังไงกันดี นักเรียนมาช่วยคุณครูคิดด้วยนะคะ นักเรียนคะ นักเรียนเคยได้ยินไหมคะว่าเวลาที่เราเนี่ยไปซื้อเครื่องไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลายเนี่ย ต้องใช้ไฟฟ้าในการทำให้สิ่งต่างๆนั้นทำงาน ตู้เย็นก็เช่นกัน ก็ต้องใช้ไฟฟ้า นักเรียนเคยไปสังเกตไหมคะว่าตามตู้เย็นตามอุปกรณ์ไฟฟ้าบางอย่างเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์เบอร์5เอาไว้ เบอร์5คืออะไร เบอร์5หมายความว่าอย่างตู้เย็นเนี่ย เราจะต้องเปิดไว้แค่ที่เบอร์5เพื่อเป็นการประหยัดไฟฟ้า ถ้าเราเปิดแล้วเกินเบอร์5ไป จะทำให้มันกินไฟมากขึ้น พอกินไฟมากขึ้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยเปลืองค่าไฟฟ้า เพราะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าหลายๆอย่างเนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่าประหยัดเบอร์5เราจึงต้องเลือกซื้อ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้ อย่างตู้เย็นเนี่ยจะเห็นชัดเลยในภาพนักเรียนเห็นไหมคะเขาจะแปะสัญลักษณ์เบอร์5ว่าให้เราเนี่ยเปิดแค่เบอร์5ไม่ให้เราเปิดมากกว่านั้น ถ้าเปิดมากกว่านั้นเนี่ยมันก็จะกินไฟฟ้ามากขึ้น เราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการ จ่ายค่าไฟมากขึ้น เราเลยต้องใช้โดยการเอาแค่เบอร์5พอ เป็นการประหยัดไฟฟ้าในบ้านเรานะคะ การอาบน้ำ เวลาเราอาบน้ำนั้นเนี่ย นักเรียนดูนะคะ เราใช้ฝักบัวในการอาบ เป็นการประหยัด ประหยัดยังไง ที่ฝักบัวนั้นจะมีรูเล็กๆ เป็นช่องน้ำไหล ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้เราเนี่ยประหยัดน้ำได้ เวลาที่เราสระผม เราก็ต้องทำไมคะ จะต้องปิดน้ำซะก่อน เวลาล้างผม เราจึงจะเปิดฝักบัว แล้วก็ล้างผมให้สะอาด หรือเวลาถูสบู่ ก็ต้องปิดน้ำเช่นกัน ถูสบู่ให้เสร็จก่อน แล้วจึงจะมาเปิดน้ำ ล้างสบู่ล้างตัวให้สะอาด หรือแม้กระทั่งแปรงฟัน บางคนเปิดก๊อกน้ำคาไว้ แปรงฟันไปด้วย เปิดน้ำคาไว้ด้วย ไม่ประหยัด น้ำก็ไหลทิ้งไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ เป็นการเสียทรัพยากรน้ำไปอย่างเปล่าประโยชน์ ผลเสียมาก็คือ บ้านนักเรียนก็ต้องจ่ายค่าน้ำเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทิ้งน้ำไปโดยที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย แล้วเรียนรู้ไหมครับว่าที่เราจะผลิตน้ำขึ้นมาเป็นน้ำประปาได้เนี่ยมันต้องผ่านหลายขั้นตอนเลย ฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องควรช่วยกันประหยัดน้ำ เพื่อให้น้ำเนี่ย มีใช้ตลอดไป นักเรียนขาการประหยัดอีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็คือการนำมารีไซเคิลใหม่ ก็คือการเอา เศษวัสดุต่างๆที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยกลับมาใช้ใหม่อีกโดยการทำในรูปแบบใหม่หรือเราเรียกว่ารีไซเคิลคือการนำกลับมาใช้ใหม่ สมมุติว่าขวดน้ำเนี่ยนักเรียนเห็นไหมเวลาที่ คนเขาเดินเก็บขวดน้ำตามถังขยะบ้าง ตามไหนตอนไหนเนี่ยที่เขาเอาไปขาย พอเอาไปขายเสร็จ เขาก็ส่งต่อไปที่โรงงาน โรงงานก็จะนำมารีไซเคิล อาจจะมาผลิตเป็นถุงหิ้วที่เป็นพลาสติกกันนะคะ แล้วก็เอากลับมาใช้เป็น ถุงสำหรับใส่บรรจุ สิ่งของต่างๆหรือว่าอาจจะมาทำเป็น หล่อเป็นรูปแบบของถังขยะในภาพ หรืออาจจะมาทำเป็น ภาชนะบางอย่างที่ทำให้เกิดประโยชน์ นักเรียนดูสิคะในภาพมีหลายอย่าง อย่างน้อยเนี่ย เราก็นำมาใช้ได้โดยที่ประหยัดสิ่งแวดล้อม ประหยัดเกี่ยวกับทรัพยากร บางทีเนี่ยถ้านักเรียนไปตาม ปั๊มน้ำมันเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่า ยางล้อรถที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยเขานำมาใช้รีไซเคิลใหม่ เอามาทำเป็น ภาชนะสำหรับใส่ต้นไม้เป็นกระถางต้นไม้ หรือเอามาทำเป็นถังขยะเป็นรูปทรงต่างๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการนำมารีไซเคิลทำใหม่เอาให้เกิดประโยชน์เอามาใช้ใหม่ ทำให้เราเนี่ยสามารถดึงสิ่งต่างๆเหล่านี้มาช่วยให้ สิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยดีขึ้น แล้วก็บางอย่างเราก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วยเป็นการประหยัดอีกแบบหนึ่งนะคะ หรือนักเรียนดูนะคะ เสื้อผ้าที่ขาด เราก็อาจจะมาซ่อมแซมมาทำสมัย ไม่ต้องไปซื้อให้เปลืองเงิน เป็นการประหยัดทรัพยากร แทนที่เราจะซื้อของใหม่มาใช้แต่เราสามารถที่จะซ่อมแซมแล้วยังใช้ได้ต่อไปอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราสามารถช่วยในเรื่องของการประหยัดทรัพยากร นักเรียนคะการปลูกป่านั้นเป็นการปลูกต้นไม้เพื่อทดแทน ส่วนที่เราถูกทำลายไป อย่างน้อยเราก็ได้ต้นไม้ต้นใหม่มาเพิ่มมากขึ้น หรือทดแทนต้นที่เราตัดทิ้งไป และจะช่วยให้เรานั้นมีอากาศที่บริสุทธิ์ อากาศที่ดี แล้วก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วย ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราช่วยกันรักษาทรัพยากร ให้อยู่กับเราไปนานๆ โดยการทดแทน คือนำมาปลูกใหม่ หรือมาซ่อมแซมใหม่ นอกจากนี้ก็ยังช่วยในเรื่องของภาวะโลกร้อน ปัญหาทุกวันเนี้ย มีกันมากเลยในเรื่องของภาวะโลกร้อนเนี่ย เนื่องจากต้นไม้ถูกทำลาย ป่าไม้ถูกทำลาย สร้างบ้านเรือนกระจกขึ้นมา สร้างตึก สร้างอาคารต่างๆ ทำให้ปัญหาโลกร้อนเนี่ย เกิดขึ้นอย่างมากมายทั่วโลกเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการใช้ ถุงพลาสติก เราต้องเลือกเอาวัสดุที่ย่อยสลายง่าย เอามาใช้ทดแทนในการใช้ ถุงพลาสติก เช่นในการใช้ถุงผ้า มาใช้ในการใส่ของแทนถุงพลาสติกเป็นต้น อย่างนี้นะคะ จะช่วยให้ปัญหาโลกร้อนนั้นลดน้อยลงไป เพราะนั้นนักเรียนเคยไปปลูกป่าไหม เคยไหมคะ ป่าชายเลนก็มี หรือว่า ป่าทั่วไปที่เขามีการรณรงค์ช่วยกันปลูกป่า อย่างนี้เป็นต้นนะคะในภาพ เป็นไงคะนักเรียน เราเรียนกันแล้ว มาถึงตรงนี้แล้วนักเรียนพอจะเข้าใจบ้างไหมคะ เป็นไงคะ เข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนคงจะพอจะเข้าใจบ้างแล้วนะคะ จากที่เรียนไปในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตรงนี้ เห็นไหมคะนักเรียน สิ่งแวดล้อมต่างๆที่อยู่ในธรรมชาติเนี่ย ไม่ว่าที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือธรรมชาติสร้างขึ้นเนี่ย ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์กับมนุษย์เราทั้งนั้น ไม่มากก็น้อย แต่เราจะทำยังไงล่ะคะ ให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยอยู่กับเราไปนานๆ เพราะส่วนมากจะ มีประโยชน์กับเราทั้งนั้น เป็นทั้งอาหาร เสื้อผ้า ยารักษาโรค และในเรื่องที่อยู่อาศัย รวมแล้วเนี่ยอยู่ในปัจจัยสี่ทั้งนั้นเลย ครูคิดว่านักเรียนคงจะพอเข้าใจแล้วนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูการบ้าน คุณครูให้การบ้านนักเรียนก่อน นักเรียนค่ะวันนี้การบ้านไม่ยากนะลูก การบ้านจะเป็นการเลือกตอบ ให้นักเรียนเนี่ย เลือกระบายในวงกลมข้อที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวนะคะ มีให้นักเรียนเลือกตอบ คำถามหนึ่งมีให้เลือกตอบ3ข้อ มีทั้งหมดด้วยกัน10ข้อนะคะ นักเรียนทำให้คุณครูด้วยนะลูกนะ และเดี๋ยวเอามาส่งคุณครู คุณครูจะได้ตรวจว่า นักเรียนของคุณครูทำถูกหมดทุกข้อไหม ใครคนเก่งทำครบ20ข้อเลย นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีดาวให้นักเรียน ใครทำถูกเยอะๆ เดี๋ยวมีรางวัลให้นะ เดี๋ยวนักเรียนก็ไปดูนะคะว่า10ข้อนั้นครูถามอะไรบ้าง อย่าลืมนะลูกนะทำส่งให้คุณครูให้เสร็จ เอาละค่ะสำหรับวันนี้คุณครูคงจะขอ พอแค่นี้ในชั่วโมงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพบกันในชั่วโมงต่อไปในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ